สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามากราบไหว้พระธาตุศรีสองรักนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวด่านชาวด่านซ้าย
วันนี้ขออนุญาตพาเข้าทางด้านหลังของพระธาตุนะคะ พอดีตาเราเดินขึ้นบันไดด้านหน้าไม่ค่อยไหว มันเป็นบันไดค่อนข้างชันค่ะ พอเข้ามาเราก็จะนำดอกไม้ธูปเทียน เดินวนรอบพระธาตุเป็นจำนวนสามครั้งนะคะ พระธาตุศรีสองรักตั้งอยู่ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะคะ เป็นพระธาตุที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นสักขีพยานความสัมพันธ์ของกรุงศรีอยุธยากับเวียงจันทน์สมัยนั้นนะคะ เพื่อว่าเราจะไม่ลุกลานดินแดนของกันและกันประมาณนี้นะคะ สร้างขึ้นตั้งแต่น่าจะปี สองพันหนึ่งร้อย ซึ่งที่เราเห็นต้นเทียนที่อยู่ด้านในเยอะๆนะคะ ชาวบ้านเรียกกันว่าต้นผึ้งค่ะ จะนำมาถวายเรื่อยๆ แล้วก็จะมีงานสมโภชของพระธาตุศรีสองรัก ทุกวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกนะคะ ก็จะมีการนำต้นผึ้งด้านในมาถวายเยอะเลย ช่วงที่เราไปเป็นช่วงหลังจากมีงานพอดีค่ะ ต้นผึ้งด้านในเลยเยอะเป็นพิเศษหน่อย พอเราเดินวนครบสามรอบนะคะ เราก็จะเข้าไปนั่งกราบไหว้ด้านในศาลานะคะ แล้วแล้วเราก็จะไปติดทองหลังพระนะคะ ถ้าใครผ่านมาด่านซ้ายก็แวะมากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ขอบคุณค่ะ